ตอนนี้ ไปหยิบสีฟ้า พญานาคสีฟ้า
ยังไงนะวันนี้ยังไงนะ
พร้อม
ผูกเอาไว้ที่ด้านหน้าองค์ปู่นะตรงที่ทางวัดได้จัดเตรียมสถานที่ไว้ให้นะครับ อ่าเสร็จแล้วหลังจากนั้นท่านอยากจะเดินชมรอบๆองค์ปู่หรือว่าเดินลอดใต้ท้ององค์ปู่นะก็เชิญตามอัธยาศัยเลยนะครับ นะซึ่งองค์ปู่ของเราองค์นี้นะจ๊ะก็มีความสูงจากพื้นดินนะครับสามสิบเอ็ดเมตร มีความยาวของลำตัวนะก็ยาวสองร้อยยี่สิบเจ็ดเมตร ส่วนความกว้างรอบลำตัวองค์ปู่นั้นก็กว้างสองเมตร นะครับเป็นองค์ที่ใหญ่ที่สุดนะครับในประเทศ ทูปพระแดงหยิบได้เลยจ้ะส่วนพระแดงเขียนชื่อกันก่อนนะพี่นะปากกาอยู่ที่โต๊ะเลยจ้ะ นะครับพระแดง
ไม่โดน
มีทางเดียว
ดูของอิงเห็นชัดมากเลยอะลายมืออย่างสวยเลย อยู่แล้ว
โอ้ใครสับปีนขึ้นไปผูกตรงนั้น เพชรคีรีจากปูชิตาองค์พ่อปู่ ปกปักรักษาชีวิตรุ่งเรือง มหาลาโภโชตวันตังการงานมั่นคงการงานมั่นคง นะมะพะทะปะสก สัพโชคชัยมีชัยชนะทุกสิ่ง จะพะกะสะความรักยั่งยืนสมปรารถนาทุกประการสาธุ พุทธ สังมิครอบครัวอุดม สมบูรณ์พูนสุขทุกเวลาสาธุ นะมะอะโอสุขภาพแข็งแรงอายุยืนยาว นะชาลีติทรัพย์สมบัติ เงินทองไหลมาเนืองนองสาธุ นะโมพุทธายะธุรกิจการค้าเจริญรุ่งเรืองสาธุ สิทธิลาโภนิรันตรังสำเร็จ สมปรารถนาดังใจหมายทุกสิ่งสาธุ
ครับนะซุ้มพระแดงด้านในเลยนะพี่นะสำหรับท่านที่เพิ่งเดินทางมาถึงนะครับ ที่โต๊ะพานบายสีเลยจ้ะนะสำหรับธูปกับพระแดง นะมากี่คนกี่ท่านหยิบได้เลยนะคนละหนึ่งชุดหนึ่งชุดนะครับ ธูปหนึ่งกำพระแดงหนึ่งผืน นะส่วนพระแดงก็เขียนชื่อกันก่อนนะปากกาอยู่ที่โต๊ะเลยจ้ะ นะพระแดงเขียนชื่อนามสกุลวันเดือนปีเกิดนะและคำขอพร นะครับเมื่อเขียนเสร็จแล้วก็จุดธูปกล่าวคำสักการะบูชา ได้นำพระแดงขึ้นไปที่ด้านหน้าองค์ปู่น้อมจิตอธิษฐานนะครับขอให้องค์ปู่นั้นทรงประทานพร ในสิ่งที่หวังในสิ่งที่ขอ ให้สำเร็จสมประสงค์นะครับเสร็จแล้วก็ผูกเอาไว้ที่ด้านหน้าองค์ปู่นะตรงที่ทางวัดได้จัดเตรียมสถานที่ไว้ให้นะครับ ในส่วนท่านที่สักการะขอพรองค์ปู่เสร็จแล้วนะครับก่อนจะไปใกล้จะกลับ นะครับก็อย่าลืมแวะเวียนขึ้นไปไหว้พระประจำวันเกิดกันก่อนนะพี่นะ ที่ด้านบนศาลาการประเรียนหลังใหญ่นะหลังคาสีแดง นะครับที่ด้านบนศาลาการประเรียนหลังใหญ่นะครับก็จะมีพระประจำวันเกิดนะเป็นพระแก้วมรกตปางนาคปรก นะครับและก็ยังมีลูกนิมิตให้ท่านได้ร่วมทำบุญปิดทอง หรือว่าท่านอยากจะทำบุญถวายสังฆทานนะเสี่ยงใบเสี่ยมซีนะครับก็ขอเรียนเชิญนะครับ ที่ด้านบนศาลาการประเรียนหลังใหญ่ได้เลยนะ นะครับใจเย็นๆใจร่มๆนะครับค่อยๆเดินดูให้ทั่วๆให้รอบๆบริเวณองค์ปู่นะชอบมุมไหนส่วนไหนนะครับ ก็ถ่ายรูปเก็บไว้ดูเป็นที่ระลึกนะฮะว่าครั้งหนึ่งเราเคยได้มาสักการะขอพร นะครับองค์ปู่นะพญาศรีเพชรคีรีมหามุนีศรีสุโธนาคราช นะครับณวัดถ้ำแจงตำบลเขาใหญ่อำเภอชะอำจังหวัดเพชรบุรี นะซึ่งมีความสูงจากพื้นดินนะครับสามสิบเอ็ดเมตร มีความยาวของลำตัว นะครับก็ยาวสองร้อยยี่สิบเจ็ดเมตรส่วนความกว้างรอบลำตัวองค์ปู่นั้นก็กว้างสองเมตร นะครับเป็นองค์ที่ใหญ่ที่สุดนะครับในประเทศไทยนะฮะซึ่งมีทั้งหมดเก้าโค้งเก้าคนเก้าช่องด้วยกันนะฮะ นะครับซึ่งในแต่ละโค้งแต่ละคนแต่ละช่องนั้นก็จะมีแผ่นป้ายพระคาถาและก็ความหมายติดเอาไว้ นะเพื่อให้กับพ่อแม่พี่น้องศรัทธาสาธุชนทุกคนทุกท่าน นะครับได้กล่าวสักการะเวลาเดินลอดใต้ท้องใต้ช่องขององค์ปู่ นะครับในแต่ละช่องแต่ละช่องนะฮะ เขาใหญ่อำเภอชะอำจังหวัดเพชรบุรีนะครับ นะซึ่งมีความสูงจากพื้นดินนะครับสามสิบเอ็ดเมตร มีความยาวของลำตัวนะครับก็ยาวสองร้อยยี่สิบเจ็ดเมตร ส่วนความกว้างรอบลำตัวองค์ปู่นั้นก็กว้างสองเมตรนะครับเป็นองค์ที่ใหญ่ที่สุด นะซึ่งใช้ระยะเวลาการดำเนินการก่อสร้างนะครับก็สองปีเศษนะพี่นะ นะครับ แต่ช่องนั้นก็จะมีความหมายต่างกันไปนะซึ่งทางวัดก็ได้นำแผ่นป้ายพระคาถา แล้วก็ความหมายนะในแต่ละโค้งแต่ละขดแต่ละช่องขององค์ปู่นะครับไปติดเอาไว้ เพื่อให้กับพ่อแม่พี่น้องศรัทธาสาธุชนทุกคนทุกท่าน นะครับได้กล่าวสักการะขอพรนะเวลาเดินลอดใต้ท้องใต้ช่องขององค์ปู่ นะครับตั้งแต่ช่องที่หนึ่งมาจนถึงช่องที่เก้าที่อยู่ด้านหน้าสุดนะพี่นะ
เลขเดิมมะเนี่ย
นะครับส่วนห้องน้ำห้องสุขานะครับก็จะมีอยู่สามจุดด้วยกันนะครับ นะจุดที่หนึ่งนะครับก็จะอยู่ที่ศาลาการประเรียนหลังใหญ่นะส่วนจุดที่ขององค์ปู่นะพี่นะไกลตรงไหนสะดวกตรงไหนนะก็เชิญตามอัธยาศัยเลยนะครับ
เลขอะไรอ่ะ
ตู้พระแดงหยิบได้เลยนะพี่นะมากี่คนกี่ท่านหยิบได้เลยจ้ะนะคนละหนึ่งชุดหนึ่งชุดนะครับ
อ๋อทะเบียนรถ
ธูปหนึ่งกำพระแดงหนึ่งผืน
เฮ้ยหลุด
นะหยอดตู้ทำบุญตามกำลังศรัทธานะจ๊ะ
อะไรอ่ะ
นะครับ ส่วนพระแดงก็เขียนชื่อก่อนนะปากกาอยู่ที่
พอแล้ว ตัว
นะเมื่อเขียนเสร็จแล้วก็จุดธูปกล่าวคำสักการะบูชา และนำพระแดงขึ้นไปที่ด้านหน้าองค์ปู่น้อมจิตอธิษฐาน
ที่รถ โอ้แสบตามากเลยว่ะ เลขสวยเก้าหก เออลงมา
หกใบใช่ไหมลูก